ครับผมก็สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ อยู่ที่เดิมนะครับผม แหม่ โอ้ 5076E ครับจอนเดีย 77 แรงม้า โอ้โห ลากเทรลเลอร์ออกจากไร่ครับไม่มีฟรีนิดนึงครับ แต่ว่าก็ไปได้ครับเพราะว่ามันวิ่งตัดร่องนะครับ โอ้ เดินนิ่มๆนะครับ ประมาณ 13-14 ตันนี่แหละนะครับ แค่นี้ยังไม่ถึง แรงม้าตัวนี้เลยนะครับ รถเล็กๆ40แรง50แรงก็ลากเท่านี้แล้วนะครับ พ่อแก่ขับเองครับโอ้ จะออกตรงข้างหน้านั่นแหละครับ ก็เดี๋ยว เข้าไปที่ลานนะครับจะเข้าไปที่ลานเสียอ้วมนะครับ ไปดูตอนลงด้วยแหละนะครับ แหมสบายสบายครับ คันเร่งนี่แทบไม่ได้แตะเลยนะครับ โอ้ โอ้โหโหโห โอ้ โอ้ มีฟรีนิดนึงครับ แต่ว่าก็ไปได้นะครับ แรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้คันเร่งเปลืองนะครับ โอ้โอ้ โอ้ ดินมันเป็นนุ่มๆนะครับตรงนี้ โอ้ ไปได้ครับผมไปได้ แหม เอา แล้วก็จะพาตามไปดูที่หน้าลานนะครับผม นะครับ ไปละ กดโฟวิวไปละ โอเคครับผมเดี๋ยวขับมอไซค์ตามไปนะครับ